สวัสดีค่ะ ช่วงนี้ติดตามข่าวเจริญเคเบิลนิวส์นครสวรรค์พิษณุโลกวันนี้พบกันในวันอังคารที่ แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ และวันนี้นะคะทางมหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ได้มีการจัดซ้อมเสมือนจริงพิธีรับพระราชทานปริญญาบัตรบัณฑิตมหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบ ก่อนที่จะเข้าพิธีรับพระราชทานปริญญาบัตรในวันศุกร์ที่ สิบเอ็ด ธันวาคมนี้ ณ หอประชุมทีปังกรรัศมีโชติมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ค่ะ ที่ศูนย์ประชุมและนิทรรศการนานาชาติมหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ย่านมัสซีอำเภอพยุหคีรีจังหวัดนครสวรรค์วันนี้ได้มีการจัดซ้อมเสมือนจริงพิธีพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาของมหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบ ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมเสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาของมหาวิทยาลัยราชภัฏทั่วราชอาณาจักรประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบ โดยผู้สำเร็จการศึกษาของมหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์จะเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรในวันศุกร์ที่ สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสามณ หอประชุมทีปังกรรัศมีโชติมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครสวรรค์นะคะก็ได้มีการมอบรางวัลสถานประกอบกิจการและสถานศึกษาที่มีระบบการบริหารจัดการด้านแรงงานดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ห้องประชุมสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครสวรรค์ นายสิริรัตน์ชุมอุปการ ผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ เป็นประธานในพิธีมอบกิตติบัตรนครสวรรค์เลเบลอวอร์ด สองพันยี่สิบ ให้กับสถานประกอบกิจการและสถานศึกษาที่มีระบบการบริหารจัดการด้านแรงงานที่ดี ตามหลักเกณฑ์มาตรฐานที่กรมกำหนดจำนวน สี่ โครงการ ได้แก่โครงการสถานประกอบกิจการดีเด่น ด้านแรงงานสัมพันธ์และสวัสดิการแรงงาน โดยมีสถานประกอบกิจการผ่านเกณฑ์จำนวน สิบเอ็ด แห่งโดยผู้ผ่านเกณฑ์ในปีที่ ห้า จะได้รับโล่รางวัลพร้อมเกียรติบัตร โครงการสถานประกอบการดีเด่นด้านความปลอดภัยชีวอนามัย และสภาพแวดล้อมด้านการทำงาน มีสถานประกอบกิจการที่ผ่านเกณฑ์ระดับประเทศ เจ็ด แห่ง และระดับจังหวัดจำนวน สาม แห่ง โครงการสถานศึกษาปลอดภัยดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยปีนี้มีสถานศึกษาที่ผ่านเกณฑ์จำนวน สิบสี่ แห่ง โครงการตรวจประเมินสถานประกอบกิจการ จนกระทั่งผ่านเกณฑ์มาตรฐาน การป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ในสถานประกอบกิจการ ผ่านเกณฑ์จำนวน เก้า แห่ง โดยในวันนี้ทางสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครสวรรค์ได้ทำการมอบรางวัลให้กับสถานประกอบกิจการและสถานศึกษาที่ผ่านเกณฑ์มาตรฐานดังกล่าวโดยเป็นผู้แทนสถานประกอบกิจการจำนวน สามสิบ แห่งและผู้แทนสถานศึกษาจำนวน สิบสี่ แห่งรวมทั้งสิ้น สี่สิบสี่ แห่ง และองค์การบริหารส่วนตำบลนครสวรรค์ตกนะคะก็ได้มีการจัดโครงการฝึกอบรมชุดปฏิบัติการจิตอาสาภัยพิบัติประจำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในรุ่นที่หนึ่งเพื่อเสริมสร้างศักยภาพและความเข้มแข็งให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ที่องค์การบริหารส่วนตำบลนครสวรรค์ตกนายสิริรัตน์ชุมอุปการผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์เป็นประธานเปิดโครงการอบรมชุดปฏิบัติการจิตอาสาภัยพิบัติประจำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นรุ่นที่หนึ่งระหว่างวันที่ เจ็ดถึงเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยมีผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหัวหน้าส่วนราชการเจ้าหน้าที่และจิตอาสาเข้ารับการอบรมทั้งนี้เพื่อเสริมสร้างศักยภาพและความเข้มแข็งให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในเขตพื้นที่ให้มีบุคลากรที่สามารถปฏิบัติหน้าที่ช่วยเหลือเจ้าพนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยได้อย่างมีประสิทธิภาพและส่งเสริมความรู้ด้านการจัดการสาธารณภัยเบื้องต้นระบบบัญชาการเหตุการณ์การควบคุมสั่งการการบริหารจัดการสาธารณภัยในพื้นที่เกิดเหตุที่เป็นรูปแบบและมีมาตรฐานเดียวกันให้กับชุดปฏิบัติการจิตอาสาภัยพิบัติประจำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น พัฒนาระบบการบริหารงานกู้ภัยในภาวะฉุกเฉินให้เป็นระบบรวดเร็วทันต่อเหตุการณ์มีความเข้มแข็งและมีทักษะความรู้ความชำนาญในการจัดการภัยพิบัติอันจะส่งผลให้ประชาชนในชุมชนท้องถิ่นมีความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน โดยสำหรับการจัดโครงการฝึกอบรมชุดปฏิบัติการจิตอาสาภัยพิบัติให้จัดตั้งชุดปฏิบัติการจิตอาสาภัยพิบัติประจำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเพื่อเป็นผู้ช่วยเจ้าพนักงานในการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยในระดับพื้นที่เพื่อเสริมสร้างประสิทธิภาพในการปฏิบัติหน้าที่ให้แก่ชุดปฏิบัติการจิตอาสาภัยพิบัติให้มีความรู้ความเข้าใจในการจัดการสาธารณภัยเบื้องต้น
นะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่า ความเป็นมาของจิตอาสาที่พระองค์ท่านได้
มหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์นะคะได้จัดกิจกรรมรณรงค์ปลูกจิตสำนึกการร้องเพลงชาติไทยเนื่องในวันพระราชทานธงชาติไทย ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรชัยรัตน์ปราณีอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ได้นำคณะผู้บริหารคณาจารย์บุคลากรนักศึกษาและนักเรียนโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์เข้าแถวเคารพธงชาติเนื่องในวันพระราชทานธงชาติไทยณบริเวณวงเวียนเสาธงมหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ ในโครงการรณรงค์ปลุกจิตสำนึกการร้องเพลงชาติไทย เนื่องในวันพระราชทานธงชาติไทยของกระทรวงวัฒนธรรม เพื่อเป็นการสร้างความภาคภูมิใจของคนในชาติ และเป็นการน้อมรำลึกถึงพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ที่ได้ทรงพระราชทานธงไตรรงค์เป็นธงชาติไทย โดยคณะรัฐมนตรีในข่าวประชุมเมื่อวันที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ได้มีมติเห็นชอบกำหนดให้วันที่ ยี่สิบแปด กันยายนของทุกปี เป็นวันพระราชทานธงชาติไทย และเริ่มในวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบ เป็นวันแรก โดยไม่ถือเป็นวันหยุดราชการ รวมทั้งกำหนดให้มีการชักและประดับธงชาติไทยในวันดังกล่าว เพื่อเป็นการสร้างความภาคภูมิใจของคนในชาติ และเป็นการน้อมรำลึกถึงพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ที่ได้ทรงพระราชทานธงไตรรงค์เป็นธงชาติไทย และเทศบาลนครนครสวรรค์นะคะก็ได้จัดให้มีการมอบทุนการศึกษามูลนิธิเซตให้แก่นักเรียนโรงเรียนในสังกัดเทศบาลนครนครสวรรค์ค่ะ ที่ห้องประชุมเทศบาลนครนครสวรรค์นายจิตรเกษมนิโรธนรัตน์นายกเทศมนตรีนครนครสวรรค์พร้อมด้วยคณะกรรมการบริหารงานมูลนิธิเซตคณะผู้บริหารเทศบาลนครนครสวรรค์และผู้บริหารสถานศึกษาในสังกัดเทศบาลนครนครสวรรค์ร่วมมอบทุนการศึกษาของมูลนิธิเซตให้แก่นักเรียนโรงเรียนในสังกัดเทศบาลนครนครสวรรค์ที่เรียนดีแต่ยากจนจำนวน สามร้อย ทุน ทุนละ สามพัน บาทต่อหนึ่งภาคเรียน และตลอดปีการศึกษาจะได้รับทุนคนละ หกพัน บาท รวมเป็นเงิน หนึ่งล้านแปดแสน บาท โดยมีนักเรียนโรงเรียนในสังกัดเทศบาลนครนครสวรรค์ทั้ง เก้า แห่งจำนวน สามร้อย คนเข้ารับมอบทุนในครั้งนี้
ษาและมูลนิธิการศึกษาเซ็ตขอขอบพระคุณท่านนายกเทศมนตรีเป็นอย่างสูง
ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่โอนเข้าบัญชีโดยตรงนะครับ ก่อนหน้านั้นเนี่ยคุณ
และคุณผู้ชมนะคะสามารถติดตามชมข่าวเจริญเคเบิลนิวส์นครสวรรค์พิษณุโลกย้อนหลังได้ค่ะ ผ่านทางช่อง YouTube เจริญเคเบิลทีวีหรือติดตามผ่านทาง Facebook นะคะทางเพจ เค ซี ที วี นครสวรรค์ค่ะสำหรับวันนี้ดิฉันสรยาอยู่กรุงพร้อมทีมข่าวต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ใหม่ดาวนี่ถึงจะใช้น้ำยาปรับผ้านุ่มสูตรธรรมดาแต่กลิ่นเหม็นเป็นร้อยอาจตามติดตัวคุณไปถึงบ้าน เข้ามา ใช้ดาวนี่ใหม่จัดการได้ไม่ว่าจะกี่กลิ่นเหม็นกลับถึงบ้านก็ยังหอมสดชื่นทุกวัน ช่วยปกป้องร้อยกลิ่นเหม็นด้วยดาวนี่ใหม่